ไล่พี่ออกหนูจะนวดแม่
สวัสดีพี่น้องชาวแม่สระกราวทุกท่านนะคะ
อืม
คลิปนี้ขอรวบรวมความน่ารักน่ารักและอัปเดตชีวิตน้องแมว
แม่ไม่เมื่อยขาแม่เมื่อยท้องตึงท้องเนี่ย
สามตัว สุดท้ายที่รับมาเลี้ยงนะคะชมกันไปยาวๆเลยจ้า
เออนวดไปร้องไป อืม ก็ลุกให้แล้วไงลูก โอ้ มีแต่คนอยากทำหน้าที่ลูกที่ดี บองจูก็จะนวดด้วย ปลุกตีสามทุกวัน ปลุกหิวข้าว ทุกวันเนี่ยตัวเนี้ย ตัวอื่นปลุกแม่ไม่ตื่นต้องตัวนี้ปลุก คือปลุกไม่หยุดน่ะ กระโดดข้ามไปข้ามมาแล้วก็นวดนวดนวด นวดให้แบบแรงๆนะคะนวดแบบ เมื่อไหร่แม่จะลุกเมื่อไหร่แม่จะตื่น เนี่ยที่ทำงานที่ร้านก็จะ อยู่ง่ายๆเออไม่ต้องมาร้องเลย ก็ให้นวดแล้วไงเนี่ยนะพี่บองด้วยนะ อืม งอแงตลอดเนี่ยตีสามทุกวันเลยต้องตื่นตีสามทุกวัน สองทุ่มก็ต้องรีบนอนแล้วเนี่ย มีเด็กหิวข้าวตีสามนะคะ เด็กคนนี้อ่ะ บองชู อันยอง แก่แดดนะเราอ่ะ อันนี้ฝีมือมินนี่นะนี่ ทั้งหมดเนี่ยนะฟักทองสองใบเนี่ย นะฝีมือมินนี่นะ นี่ นี่รูปหล่อของของบ้านนี้ คุณรูปหล่อครับ คุณบองจูครับ อันนี้อันนี้หมอนวดประจำบ้าน น้องอันยอง อืม นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ย ทาสแมวนะคะ อยู่ที่เมือง <laughs> สี่ตัว <laughs> คนรูปหล่อ คนรูปหล่อนี่แพงสุดนะเนี่ยรูปหล่อ รูปหล่อในบ้านตัวเดียวเนี่ย ทั้งหมาทั้งแมวไม่มีตัวผู้เลยนะคะที่เมือง เสียโป้กับบุญมีอยู่บ้านหมาจรแมวจรอยู่ที่บ้าน เมื่อวานอาบน้ำให้แล้วทั้งหมาทั้งแมวที่บ้านนอกนะ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปเลย อืม นี่พี่มินก็จะห่วงแม่
นี่ก็รูปหล่อ แม่ครับ พี่มินไปแล้วขอผมยึดที่นอนคุณแม่ครับเนี่ย แม่ครับคุณแม่ครับ ผมอาบน้ำแชมพูอะไรครับนุ่มจังเลย อืม นุ่มมากเลย ต้องเปลี่ยนอาหารแบบให้ขนแน่นๆนุ่มไม่ร่วงนะ ลองดูครับแม่ครับผมรูปหล่อนะครับแม่ครับ ผมยังไม่ขวบหนึ่งเลยครับตัวอ้วนปุ๊กปุ๊กครับสองโลกว่าครับแม่ครับ
เฮ้ย อันยอง อันยองจ้า เมียว เมียวจ้า บิวไม่ชอบให้ถ่ายรูป ไอ้เต้าแมวอ้วนหน้ากลมบิวตี้เอ้ย ถ่ายระยะประชิดเลยนะ ไม่ให้จับแต่ให้อาบน้ำได้นี่เก่งนะเนี่ยบิว เบล เล่นอันนี้ โอ้ยอันยองนี่เก่งตลอดเลย ถ้าเล่นอันไหนพังให้พังเป็นอันอันไปเลย ไอ้บิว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 เก่ง น้องยู อันยอง ยูครับ ทางบิว แปรงฟันแปรงเหงือกยังฮะ ตาบิวอ้วน เช็ดขี้ตายัง เถอะหนูก็ช่วยฉันด้วยสิ ตาบิวโอ้ยอาย อายแม่เหรอบิวโอ้ยอายแม่เหรอบิว
อืม นวดไปร้องไป อืม อืม จ้ะ ตรงนั้นเลยจ้ะ ตรงท้องจ้ะจ้ะ จ้ะ จ้ะอันยองเก่ง อืม พอแล้วเหรอคะ พอยัง อ๋อยัง อืมอุ้ยชนแม่แล้ว อืม อืม อืมซ้ายขวานวดจ้ะ นี่ จ้าเอ๋ โอ้ยโอ้ย โอ้ยพี่บองไปร้องไป อืมจ้ะคนเก่งค่ะ หนูเก่งค่ะแม่ โอ้ย หนูเก่งค่ะ จ้า เย้ตาแหลจริงๆเนี่ย เดี๋ยวยิ่งงานยองอาชีโช โอ้รอบนี้นวดนานนะ แม่เมื่อยตรงนี้จ้ะจ้ะ จ้า ดูแล้ว อืมย้ายที่ นวดจ้ะ นวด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 
นวดจ้าจ้า
นวด โอ๊ยตาจะปิดแล้ว อืม ทำตา ทำตา แม่ไม่ได้บังคับหนูนะหนูทำเองนะ
Okay.
อืม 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 หลับหูหลับตานวดแม่ แม่ไม่ได้บังคับหนูที่ไหน <laughs> เหนื่อยยัง พอแล้ว พอแล้วจ้ะ พอแล้วจ้ะ พอแล้ว พี่มินนี่ แบกให้อันยองน้อย อันยองอยากนอนกับคุณแม่ นี่พี่มิน พี่นินไปเที่ยวมาทั้งคืนพี่มินก็ ก็พี่นอนกับแม่บ้างดิอันยองพี่ไม่ได้นอนกับคุณแม่เลยดูดิ ดูดิ ดูนอน ดูนอนห่วงไว้เลยนะเนี่ย อ๋อ โอ้โมโหแล้วโมโหแล้วพี่มินโมโหแล้ว
ก็อัปเดตคลิปน้องแมวสามตัวท้ายที่รับมานะคะว่า โตขึ้นแค่ไหนพฤติกรรมเป็นยังไง สุขสบายดีไหมเป็นยังไงบ้าง ทั้งน้องมินนี่แมวตัวแรกที่ซื้อมานะคะแล้วก็แมวอีกสามตัวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ